ท่านออกพรรษาบ่กล้วย
ฮะ
กล้วยนี่สิท่านออกพรรษาบ่
สิทันตัว แก่บ่แก่ก็ตัดไปขาย
โอ้ยมันสิแซ่บบ่
<laughs>
นั่นล่ะ
หึ
หน่วยมันบ่งามเนาะ
ในกล้วย พายายจอยชมสวน
บักทับทิมข่อยคือบ่เป็นหน่วยเลยหรือว่ามันบ่ทันได้ใหญ่บ่
บ่แล้วพันธุ์ดูใบอีกคือเก่าตินี่
<laughs> ยามใดก็สิให้แต่ดูใบไปก่อนบ่
เออบักทับทิมพันธุ์ดูใบ
ดูใบมาหลายปีแล้วเดะนี่ปี2 ปีละ
<laughs> เออเดี๋ยวมันก็เป็นหน่วย เจ้าสอนกล้วย
เออ โอ้นี่ตัวนี้สิทันออกพรรษาอยู่
ไส
นี่ตัวนี้ งามงามแม่หน่วยมันเบิ่งเนี่ย สิทันเข้าพรรษาอยู่ดอกคือนี่
ท่านออกพรรษา
เออทันออกพรรษา
อืม
หน่วยงามแฮง เฮ็ดหม้องใดก็ถิ่มไว้หม้องนั้นเนาะเสียงแต่ว่าข่อยขูดให้มันหมดเด้อ
เป็นจั่งใดคายายจอย
ข้านี่หน่อมันหลายอยู่แต่ว่าบ่มีบ่ได้มาเฮ็ดเอา บ่ได้มาเอาแต่อัน ขาย มันก็ห่อห่อมันบ่ได้
เอาไปขายติล่ะ
เออ
ระหว่างบักลำไยกับบักไฟบักเงาะบ่นี่
บักงอที่นี่
บักเงาะกับบักทุเรียน
เออ
เจ้าสิเอาต้นใดไว้นี่
เอาไว้ทั้งสอง
ฮ้วย มันสิบ่เป็นเงาะมันสิบ่เซิงกันบ่
<laughs> เซิ้งกันก็สร้างมันแล้วเนาะมันก็ดีตัว บักงอเป็นบักกันทุเรียนบักทุเรียนเป็นบักงอมันก็สิแปลก
ก็สิเอิ้นทุเรียนเงาะตินี่
<laughs> มันก็สิแปลกตัวเนาะ มันก็สิเป็นของแปลก
<laughs>
<laughs> เริ่มงามเลย
บ่
เออปีกายนี่บ่งามเลยปีกายปีก่อนบ่งามเลยปีนี้เริ่มงามเลย
ปลูกกล้วยใส่ป่าข่า
ปลูกกล้วยก่อนค่ะ
หรือว่าปลูกข่าใส่กล้วย
<laughs> ปลูกกล้วยก่อนค่ะมันก็เลยมาปลูกข่าใส่กล้วย
โอ้ เอาทำความสะอาดป่าข่าบ่บัดนี้
ทำความสะอาดโอ้ย
อิหยังล่ะ
ต้นมะเขือออก
ต้นมะเขือ
เออ
สร้างมันเพียงเดี๋ยวมันก็โป่งมา
โอ้มิมมาเบิ่งมิม
เอ้ามันมีมิม
เออ
บ่
เออนั่น
ไสล่ะมิมอยู่ไส
นั่น
ไสล่ะมิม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 
นั่น
โอ้มีมิมตัวนี้
มิมนั่น
โอ้
นั่นที่ต้นนั่นน่ะบ่แม่นมันอัน
ไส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 
บ่แม่นมันมีน้ำอยู่บ่เฮ้ย
ยังว่านี่ล่ะเดี๋ยวสิไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องมิม
น้ำหวาน
เห็นบ่พี่น้องเห็นมิมบ่ เดี๋ยวสิ ให้เบิ่งมิมเด้อพี่น้อง
มีต้นไม้มันก็มี
ใส่ล่ะอยู่หม้องใดล่ะมิม เห็นบ่มิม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  เอาตัวนี้มันบัง แตกอื้อว่าซะล่ะ <laughs> บักสีดาป่า
สีดาป่าคือหน่วยใหญ่แท้พ่อใหญ่ล่ะ
หน่วยบักใหญ่เลย
มันคือว่าโอ
พูด โอ้ย้ดกพูดเทิง เอามาซีมเบิ่งกันน่ะ
มันแม่นบักสีดาป่าบ่บ่แม่นนกคาบมาแล้วมันเป็นบักสีดาอันนั้น ซิมเบิ่ง
บักสีดาธรรมชาติ อ่ะซีมเบิ่งยายจอย
ซิมเบิ่งหน่วยสุก
ซีมเบิ่ง
อุ้ยมีหนอนอยู่
ก็อย่ากัดหม้องมันนอนติ
อืม
หวานบ่ เป็นได
มันเปรี้ยวไง
เอาไปให้เป็ด รสชาติวิตามินซีสูง บักสีดาป่า ฝรั่งป่า
สีดาป่า
วิตามินซีสูง <laughs> ยายจอย